สถิติ ศาสตร์แห่งข้อมูลที่อาจช่วยให้เราเข้าถึงความจริง และอาจกลบฝังความจริงได้ด้วย วันนี้เรามาคุยเรื่องสถิติกันในรายการวัคซีนครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวัคซีน รายการที่จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางความคิดครับ พบกับผมอาจวรงค์ จันทมาศผู้ดำเนินรายการ สถิติเป็นสาขาหนึ่งของคณิตศาสตร์ที่ช่วยในการศึกษาและจัดการกับข้อมูล เริ่มตั้งแต่การเก็บข้อมูล การแปรรูปข้อมูล การวิเคราะห์ และการตีความ จึงไม่น่าแปลกใจที่ศาสตร์ต่างๆจะมีการใช้งานสถิติอย่างกว้างขวาง ไล่ตั้งแต่ฟิสิกส์ ดาราศาสตร์ สังคมศาสตร์ จิตวิทยา ไปจนถึงเศรษฐศาสตร์ และศาสตร์อื่นๆอีกมากมาย อันที่จริงผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังน่าจะเคยเรียนเคยผ่านวิชาสถิติกันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ ไม่มากก็น้อย ประโยชน์อย่างแรกของสถิติที่ผมจะเล่าให้ฟังในตอนนี้ก็คือมันช่วยในการตอบคำถามจากข้อมูลที่ได้มาครับว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสองเหตุการณ์มีความสัมพันธ์กันหรือไม่ ความสัมพันธ์เชิงสถิติหรือ correlation มีหลายรูปแบบ บางอย่างเพิ่มขึ้นตามกัน เช่นเมื่อน้ำมันมีราคาสูงขึ้น ข้าวของต่างๆในท้องตลาดก็มีแนวโน้มที่จะแพงขึ้นตามกัน อะไรอย่างนี้นะฮะ ความสัมพันธ์บางรูปแบบแปรผกผันกัน บางรูปแบบอาจจะเพิ่มขึ้นตามกัน แต่พอเพิ่มไปถึงจุดหนึ่ง อีกอย่างอาจจะเริ่มคงที่หรือลดลงก็ได้ ตัวอย่างเช่น ปริมาณน้ำฝนกับการเติบโตของต้นไม้นะครับ คือเมื่อฝนตกมากขึ้น ต้นไม้ก็เติบโตมากขึ้น แต่ถ้าฝนตกมากไปถึงจุดหนึ่งน้ำท่วม ต้นไม้ไม่โตแล้วครับ ต้นไม้ตายนะ ปริมาณต้นไม้ก็การเติบโตก็จะลดลงอะไรอย่างนี้ ซึ่งสถิติสามารถคำนวณออกมาได้ว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเหตุการณ์สองเหตุการณ์ หรือตัวแปรทั้งสองอย่างมีค่าแค่ไหน แต่สิ่งที่ต้องระวังคือ ตัวแปรที่สัมพันธ์กันอาจไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลของกันและกัน ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าการวิเคราะห์เชิงสถิติพบว่า ยอดขายชุดว่ายน้ำและยอดขายไอศครีมเพิ่มขึ้นด้วยแนวโน้มเดียวกัน แต่มันไม่ได้หมายความว่าการซื้อชุดว่ายน้ำจะส่งผลให้เกิดความอยากกินไอศครีม จริงไหมครับ แต่การที่ยอดขายของทั้งสองอย่างมีแนวโน้มไปในทิศทางเดียวกัน อาจเป็นเพราะความบังเอิญ หรือเป็นเพราะตัวแปรอื่นก็ได้ เช่น ช่วงที่เก็บข้อมูลอาจเป็นฤดูร้อน ทำให้ยอดขายสินค้าทั้งสองอย่างเพิ่มขึ้นไปในทิศทางเดียวกัน พูดง่ายๆว่าอากาศร้อนส่งผลให้คนเอ่ออยากออกไปว่ายน้ำมากขึ้น ก็เลยมีการซื้อชุดว่ายน้ำมากขึ้น และอยากรับประทานอะไรเย็นๆมากขึ้น ก็เลยมีการซื้อไอศครีมมากขึ้น จะเห็นได้ว่าการวิเคราะห์เชิงสถิติที่ถูกต้องรัดกุมจะช่วยในการตอบคำถามต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์และการเป็นเหตุเป็นผลกันได้เป็นอย่างดีเป็นต้นว่าการกินยาขนาดนี้เป็นเหตุให้อาการของผู้ป่วยดีขึ้นจริงหรือไม่ นอกจากนี้สถิติยังช่วยในการวิเคราะห์ประสิทธิภาพของอุปกรณ์หลายๆอย่างว่ามันสามารถทำงานได้ดีแค่ไหน กรณีศึกษาที่น่าสนใจคืออุปกรณ์ลวงโลกอย่างเครื่อง จี ที สองร้อย เป็นอุปกรณ์ที่มีการกล่าวอ้างสรรพคุณว่าสามารถตรวจจับระเบิดและอะไรอื่นๆได้อีกมากมายแต่เมื่อมีการทดลองอย่างเป็นระบบและมีการวิเคราะห์ผลด้วยสถิติอย่างรัดกุมก็พบว่า ผลการตรวจจับของมันไม่ต่างจากการสุ่มมั่วๆหรือแรนดอม เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าอุปกรณ์อย่างเครื่อง จี ที สองร้อย นั้นเป็นเรื่องลวงโลกโดยไม่จำเป็นต้องแกะตัวเครื่องเข้าไปดูข้างในด้วยซ้ำ แม้สถิติจะเป็นศาสตร์ที่ช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลแต่บางครั้งการตีความการนำเสนอและการนำไปใช้ผิดๆอาจนำมาซึ่งความเข้าใจผิดได้ มาร์ค ทเวน นักเขียนชื่อดังชาวอเมริกันเคยกล่าวไว้ว่าการโกหกมีสามแบบ หนึ่ง โกหกธรรมดา สอง โกหกคำโต และ สาม สถิติ ดังนั้นเมื่อเราได้ยินการอ้างข้อมูลเชิงสถิติก็ต้องระมัดระวังไว้บ้าง รวมทั้งเมื่อเราต้องทำการเก็บข้อมูลเชิงสถิติด้วยตนเองก็จะได้ระมัดระวังไว้ด้วยจะได้ไม่ผิดพลาดครับ ตัวอย่างแรกคือเรื่องค่าเฉลี่ยเลขคณิตภาษาอังกฤษเรียกว่า mean จริงๆแล้วคำว่าค่าเฉลี่ยเฉยๆเนี่ย โดยทั่วไปก็มักจะหมายถึงค่าเฉลี่ยเลขคณิตซึ่งเป็นการนำข้อมูลที่สนใจมาบวกกันทั้งหมด แล้วหารด้วยจำนวนประชากรนั้น มันจึงเป็นตัวแทนของข้อมูลประชากรที่เรียบง่ายและใช้งานกันบ่อยๆ แต่มันก็มีข้อจำกัดในการใช้งานที่หลายท่านอาจไม่ทราบมาก่อน สมมุติว่าหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีคนอาศัยอยู่สิบหลังคาเรือน บ้านเก้าหลังแรกมีทรัพย์สินสุทธิหลังละ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท แต่บ้านหลังสุดท้ายมีทรัพย์สินสุทธิติดลบเจ็ดล้านบาทเพราะว่าบ้านหลังนี้มีหนี้สินเยอะนะครับ ถ้าเราลองหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของทรัพย์สินสุทธิจะได้หลังละ ศูนย์จุดเก้าสอง ล้านบาท พูดง่ายๆว่าทรัพย์สินสุทธิเนี่ยพอเฉลี่ยออกมาแล้วได้หลังละไม่ถึงล้านบาทนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่ตัวแทนที่ดีในการแสดงถึงทรัพย์สินของหมู่บ้านนี้ ประเด็นคือค่าเฉลี่ยเลขคณิตจะมีปัญหาเมื่อมีข้อมูลส่วนน้อยที่ค่าโดดออกจากกลุ่มแบบมากๆดังนั้นเราก็ต้องมองหาค่าเฉลี่ยแบบอื่นๆที่เหมาะสมมาใช้เป็นตัวแทนของข้อมูลนั่นเอง อย่างไรก็ตามค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็ยังมีปัญหาอื่นอีก ในกรณีที่กราฟของข้อมูลมีลักษณะคล้ายกับภูเขาสองลูกเรียกว่า bimodal distribution ตัวอย่างของข้อมูลลักษณะนี้ เช่น ความรุนแรงของโรคบางชนิดแตกต่างไปตามวัยของผู้ป่วย โดยเด็กอายุน้อยและผู้สูงอายุอาจมีภูมิคุ้มกันต่อโรคดังกล่าวต่ำ ทำให้ความรุนแรงของโรคมันไปพีคหรือมีค่ามากตรงเด็กอายุน้อยกับผู้สูงวัย ส่งผลให้กราฟข้อมูลมีลักษณะเหมือนกับภูเขาสองลูก ดังนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลนี้นะครับ มันจะไปตกอยู่ตรงกลาง ที่กราฟมีลักษณะเป็นแอ่งระหว่างภูเขาสองลูก ซึ่งไม่ใช่ตัวแทนที่ดีของข้อมูล เพราะมันจะกลายเป็นว่ากลุ่มเสี่ยงที่จะแสดงอาการของโรคอย่างรุนแรง คือคนวัยหนุ่มสาววัยทำงาน ทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น ตัวแทนของข้อมูลที่ดีจึงไม่ใช่ค่าเฉลี่ยเลขคณิต แต่เป็นการรายงานค่าพีคทั้งสองค่าไปเลย การเปรียบเทียบผิดที่ผิดทาง หรือจับแพะชนแกะ เป็นหนทางหนึ่งในการนำไปสู่ข้อสรุปเชิงสถิติแบบผิดๆได้ ในหนังสือเรื่อง A Field Guide to Lies ยกตัวอย่างเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจครับว่า อัตราการเสียชีวิตของทหารสหรัฐที่ไปรบในช่วงปีคศสองพันสิบ คือ สองจุดสี่ คนต่อ หนึ่งพัน คน ส่วนอัตราการเสียชีวิตของคนในสหรัฐที่ไม่ได้ไปรบในช่วงปีนั้น คือ แปดจุดสอง คนต่อ หนึ่งพัน คน บางคนเห็นตัวเลขนี้แล้วอาจสรุปแบบผิดๆว่าการไปรบนั้นปลอดภัยยิ่งกว่าการนั่งอยู่ในบ้านซะอีก ในความเป็นจริง กลุ่มตัวอย่างทั้งสองนั้นแตกต่างกัน จึงไม่สามารถเปรียบเทียบกันตรงๆแบบนี้ได้ ทหารที่ไปรบเป็นกลุ่มคนวัยหนุ่มที่มีสุขภาพดี ส่วนคนที่ไม่ได้ไปรบนั้นมีอยู่ทุกช่วงวัย ตั้งแต่เด็กจนถึงวัยชรา คนที่มีสุขภาพดีและไม่ดีปะปนกันไป นอกจากนี้ยังมีคนที่ใช้ชีวิตบนความเสี่ยงด้านอื่นๆรวมอยู่ด้วย ดังนั้นการเปรียบเทียบอัตราการเสียชีวิตของทหารสหรัฐที่ไปรบ กับอัตราการเสียชีวิตของคนสหรัฐที่ไม่ได้ไปรบ จึงเป็นการเปรียบเทียบที่ไม่ค่อยเหมาะสม เพราะกลุ่มตัวอย่างมีความแตกต่างกันมากนั่นเองครับ งานวิจัยบางอย่างอาจมีการเก็บข้อมูลด้วยกลุ่มตัวอย่างที่จำนวนน้อยเกินไป ส่งผลให้เราไม่สามารถมองเห็นภาพใหญ่ที่ต้องการได้อย่างแท้จริง อีกทั้งเมื่อกลุ่มตัวอย่างมีจำนวนน้อย แต่กลับบอกผลลัพธ์ในรูปของเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์นั้นก็จะไม่ค่อยน่าเชื่อถือครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราลองโยนเหรียญหนึ่งเหรียญสองครั้ง แล้วเหรียญออกหัวทั้งสองครั้ง จากนั้นรายงานผลว่าเหรียญที่ใช้โยนออกหัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอาจนำไปสู่ข้อสรุปว่าเหรียญนั้นมีการถ่วงน้ำหนัก ซึ่งก็อาจเป็นการสรุปที่ไม่ถูกต้อง เพราะเราต้องโยนเหรียญด้วยจำนวนครั้งที่มากพอ จึงจะเห็นผลลัพธ์ที่ถูกต้องและชัดเจนกว่านี้ อีกตัวอย่างคือ สมมุติว่ามีการทดลองรักษาโรคด้วยยาประหลาดๆ โดยใช้กลุ่มตัวอย่างเพียงแปดคน ถ้ามีคนหายจากโรคสี่คน เท่ากับว่ามีคนหายจากโรค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ลองคิดดูครับว่าถ้ามีคนหายจากโรคห้าคน ก็เท่ากับว่ามีคนหายจากโรคถึง หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ความไม่สมเหตุสมผลอยู่ตรงที่คนเพียงคนเดียวส่งผลต่อข้อมูลมากถึงสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนับได้ว่ามากเกินไป ดังนั้นการเก็บข้อมูลด้วยกลุ่มตัวอย่างที่มีขนาดใหญ่พอจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง หัวข้อสุดท้ายนี้เป็นการกล่าวถึงเกร็ดน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องชวนเข้าใจผิดของสถิติแบบรวมๆครับ อย่างแรกคือ ในการทำแบบสอบถามหรือเก็บข้อมูลด้วยการสัมภาษณ์คำถามอาจถูกตั้งมาแบบชี้นำคำตอบ ส่งผลให้คำตอบที่ได้มีความโอนเอียงไปทางใดทางหนึ่ง นอกจากนี้กลุ่มตัวอย่างอาจถูกเลือกอย่างมีอคติ หรือกลุ่มตัวอย่างบางส่วนที่เราสนใจอาจเป็นกลุ่มที่เราไม่สามารถเข้าถึงได้ทำให้ข้อมูลเชิงสถิติที่ได้ไม่ครอบคลุม ตัวอย่างเช่น สถิติของผู้ป่วยที่อาศัยฐานข้อมูลจากโรงพยาบาล มักไม่ได้รวมถึงกลุ่มของผู้ป่วยที่ไม่มีโอกาสเดินทางเข้ามารับการรักษา เรื่องบางเรื่องก็เป็นสิ่งที่คนอาจจะไม่ค่อยกล้าตอบ เช่นคำถามเกี่ยวกับการโกงข้อสอบอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งบางครั้งผู้ตอบแบบสอบถามก็อาจจะพยายามตอบให้ตัวเองดูดี อีกเรื่องคือในการดูแผนภูมิแสดงข้อมูลก็ต้องดูให้ดีครับว่าแกนตั้งคืออะไร แกนนอนคืออะไร อีกทั้งการปรับเปลี่ยนสเกลแกนตั้งหรือแกนนอน ก็อาจส่งผลให้รูปร่างของกราฟข้อมูลเปลี่ยนแปลงได้มากจนชวนตีความผิดๆ ทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวอย่างเรื่องความเข้าใจผิดที่เกี่ยวข้องกับสถิติที่อยากให้ทุกท่านรู้จักไว้เป็นกรณีศึกษาครับ สรุปผมขอปิดท้ายอย่างนี้ครับว่าเมื่อท่านพบเห็นข้อมูลเชิงสถิติ อาจลองตั้งคำถามเบื้องต้นว่าใครเป็นคนนำเสนองานชิ้นนี้ออกมาและมันจะส่งผลดีต่อใครหรือไม่ ลองสังเกตให้ดีครับว่ามีการใส่ดอกจันเล็กๆกำกับไว้หรือไม่ ถ้ามีเขาเขียนว่าอะไร และถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะลองเช็คนิดนึงครับว่าข้อมูลต่างๆได้มาได้อย่างไร จำนวนกลุ่มตัวอย่างมีมากน้อยแค่ไหน และที่นำเสนอในรูปของเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันหมายถึงเปอร์เซ็นต์อะไรกันแน่ ผมว่าเท่านี้ก็พอใช้ได้แล้วครับ ในตอนนี้รายการวัคซีนหมดเวลาลงแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังครับ และขอขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ที่ให้การสนับสนุน รายการในตอนหน้าจะเป็นเรื่องความเข้าใจผิดที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา รายละเอียดจะเป็นอย่างไร รอติดตามฟังกันนะครับ ส่วนในตอนนี้ผมขอลาท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ